ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลำปาง ผู้นำด้านวิชาการ นวัตกรรม เพื่อการผลิตนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพในระดับชาติและสากล
คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง มีวิสัยทัศน์ในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรม เป็นผู้รอบรู้ เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยมีอัตลักษณ์คือบัณฑิตนักปฏิบัติผู้รอบรู้
คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มีหลักสูตรที่เปิดทำการสอนดังนี้ 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาการจัดการ 2. หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต บทบ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ วิชาเอกการจัดการธุรกิจ เปิดสอนระดับปริญญาตรี 4 ปี และระดับปริญญาตรีเทียบโอน ทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ โดยหลักสูตรมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตให้เป็นนักการจัดการที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม มีภาวะผู้นำ ทั้งมีจิตอาสาในการให้บริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ และมีความเชี่ยวชาญในการจัดการ นวัตกรรมและเทคโนโลยี 3. หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ วิชาเอกการตลาด เปิดการสอนในระดับปริญญาตรี 4 ปี และระดับปริญญาตรีเทียบโอน วิชาเอกการตลาด เน้นผลิตนักการตลาดที่เก่งในเรื่องของการวางแผนการตลาด และการเป็นผู้ประกอบการ โดยมุ่งเน้นไปด้านการตลาดด้วย ตามให้ทันกับยุค New Normal 4. หลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี เปิดสอนระดับปริญญาตรี 4 ปี และระดับปริญญาตรีเทียบโอน หลักสูตรการบัญชี มุ่งเน้นการผลิตบัญชีบัณฑิต นักปฏิบัติที่มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 5. หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการบริการ เปิดสอนในระดับปริญญาตรี 4 ปี และระดับปริญญาตรีเทียบโอน มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมที่มีความรู้และทักษะในวิชาชีพ และทักษะทางเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรพิเศษเพื่อเสริมศักยภาพของนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถรอบด้าน เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือ อาคาร สถานที่ และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่ทันสมัยทุกรูปแบบ อาทิเช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการเพื่อความเชี่ยวชาญของแต่ละหลักสูตร ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สนามกีฬา ห้องปฏิบัติการโรงแรม เราไม่เคยหยุดที่จะสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง เชื่อมั่นไปกับเรา คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลำปาง